สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ เปิดมาก็เจอชุดนักเรียนน้อยๆนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่งานป้าบัวเนาะที่ต้องดูแลคือเลี้ยงหลานแล้วก็ซักรีดผ้าให้หลานค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของฟอร์จูนค่ะนี่ ชุดนักเรียนของฟอร์จูนค่ะ อันนี้เป็นของน้องมินจูค่ะ นี่ ซักผ้ารีดผ้าค่ะ ทำงานบ้านนี่ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็ทุกคนก็มีงานประจำค่ะ มีงานประจำแล้วแต่ใครจะมีงานอะไรป้าบัวก็เมื่อก่อนก็ทำสวนทำนาค่ะ ก็ทีนี้ก็มาได้เลี้ยงหลานก็ทำงานบ้านค่ะทำงานบ้านดูแลบ้าน ซักผ้ารีดผ้า แล้วก็ขับรถไปส่งหลานที่โรงเรียนตอนบ่าย 3ไปรับค่ะ ไปรับเนาะนี่งานป้าบัวค่ะ ซักผ้ารีดผ้าให้หลาน แล้วก็ดูแลหลานนู่น เมื่อวานนี้พาไปฉีดวัคซีนกระตุ้นเป็นไข้ค่ะ ก็เลยไม่ไปวันนี้ไม่ให้ไปโรงเรียน อันนี้อีกงานอีกอย่างหนึ่งที่ป้าบัวต้องดูแลค่ะ อันนี้คือนี่ อันนี้คือห้องฟอกไตค่ะ นี่ป้าบัวกำลังจะเก็บนี่ค่ะถุงน้ำยานี่ค่ะ บ้านป้าบัวมีผู้ป่วยเนาะผู้ป่วยฟอกไตค่ะ นี่ ก็ต้องดูแลนี่ซักผ้าเช็ดมือ อันนั้นเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้ถุงน้ำยาค่ะ นี่คือนี่ถุงดำค่ะ เก็บเอาน้ำยาตัดเอาน้ำยาออกแล้วก็ใส่ถุงดำมัดปากไว้ แล้วก็ถูค่ะทำความสะอาดนี่งานอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ ที่จะขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้คือซักผ้า <laughs> ไปส่งฟอร์จูนมาแล้วก็กลับมาบ้านก็มาเนี่ยค่ะ มาซักผ้านี่คือค่ะ นี่คือผ้าเช็ดมือ ซักแล้วก็หนีบไว้แบบนี้ค่ะเขาก็ดึงไปใช้เนาะไปใช้เช็ดมือ ก่อนที่จะทำการใช้น้ำยาฟอกไต ก็ล้างมือสะอาดค่ะ ล้างมือสะอาดเช็ดมือค่ะ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดปากแผลปาก ที่ว่าท่อที่จะเอาน้ำยาออกน้ำยาเข้านั่นแหละค่ะน้ำยาออกเนาะเนี่ยค่ะป้าบัวหน้าที่ป้าบัวเนาะเป็นแม่บ้าน เขาบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้ยายบัวสบายละ เลี้ยงหลานอยู่บ้านสบายค่ะ นี่ดูสิส่วนป้าบัวหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าป้าบัว <laughs> ทำในบ้านงานมันก็เยอะแล้วพอเนี่ยทำเนี่ยไปถึงเที่ยงวันมันก็หมดเวลาแล้วทีนี้เราก็จะออกมาทำด้านนอก มันไม่ไหวละร้อนร้อนละเหนื่อยละนี่ค่ะรกแบบนี้ นี่ฝนก็ตกดูนู่นรกลุงลังไปหมด ยุงก็เยอะนะคะเนี่ยยุงลาย เพราะว่าป้าบัวทุ่มเทให้หลานค่ะ เพราะว่า ซักผ้ารีดผ้า เอาไปส่ง ทำงานบ้านเสร็จ นอนพักผ่อน บ่าย 3มันก็ไป บ่าย 2กว่าๆบ่ายถึงบ่าย 3ก็ขับรถออกไป รับหลานกลับมาบ้านทำอาหารให้หลานกิน แล้วก็อาบน้ำ เตรียมตัวก็กินข้าวเสร็จก็ทำการบ้าน สอนหลานทำการบ้าน การบ้านเสร็จเด็กๆก็ดูการ์ตูนเล่นของเขาตามประสา นี่คือหน้าที่ของคุณยายค่ะ เมื่อก่อนป้าบัวก็นะคะทำคลิปปลูกผัก นู่นนี่นั่นทำกับพงกับข้าว ช่วงเนี้ย มันล้ามันเหนื่อย แล้วก็ดูสวนป้าบัว แต่ป้าบัวก็ไม่ทิ้งนะคะ นู่นดินป้าบัวก็ เอากองไว้ตรงนู้นแล้วก็เอาผ้ายางคลุมกลัวว่าฝนตกหนักแล้วมันจะไหลหนีป้าบัวเสียดายดินเพราะว่าดินซื้อมาแพงมาก ดินซื้อมาแพงดู นี่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า ปราบค่ะ ให้มันตุยไปเลย เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ย เนี่ยค่ะ จ้าป้าบัวก็อัปเดตให้ชม แค่นี้นะคะ ก็คืออัปเดตชีวิตประจำวันของป้าบัวค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ